โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยตอนนี้อยู่กับ Manakun วันนี้ก็จะมาอัปเดต datapack Furniture กัน ในอัปเดตครั้งนี้ก็จะมีตัวของรถไฟฟ้า มีโคมไฟ มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็การใช้งานของนาฬิกา กล้องวงจรปิด ปฏิทิน แล้วก็มือถือ แล้วก็รีโมทควบคุมกล้องวงจรปิด อะไรนี่ก็เก๋ไก๋จังเลย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแท่นวาร์ป ในส่วนของตัวรถไฟฟ้านี่ก็จะทำ damage ใส่มอนในระยะยกเว้นผู้เล่น เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้กันโอเคนี่ ประมาณนี้ แล้วก็ให้มันเดินเข้ามา เราก็จะแตะได้ปกติ โอเคประมาณนี้ ส่วนโคมไฟก็เป็นปกติ ก็จะให้แสง อ่างน้ำก็ยังไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรทีก็ปกติอยู่ ส่วนนาฬิกา เมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ๆมัน ก็จะบอกเวลาประมาณนี้ นี่ก็เก้าโมงประมาณนี้ โอเค กล้องวงจรปิดนี่ก็สามารถใช้กับรีโมทได้ แบบนี้ ตอนนี้ยังไม่มี อ่า นี่ยังเป็น cam หนึ่งอยู่ ก็คลิกเลย ก็จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองไปที่กล้อง แบบนี้ เอ กดชิปเพื่อออกจากกล้อง ประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็สามารถที่จะสลับกล้องได้ด้วย โอเค อย่างเช่นเราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนกัน แล้วเราก็ไปวางไว้ตรงนู้นอันหนึ่ง แล้วก็วางไว้ตรงนี้อันหนึ่งไง ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดตัว Q เพื่อเป็นการทิ้งมัน จะเป็นการสวิตช์ cam แบบนี้ อ่า cam หนึ่งก็ปกติ โอเค ก็สวิตช์เป็น cam สอง นี่เป็น cam สอง สุดท้ายก็เป็น cam สาม นี่ก็สวิตช์ไปที่ cam สาม ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราทุบ สมมติเราทุบ cam สอง โอเค มันก็จะเหลือแค่ cam หนึ่งกับ cam สอง โดยที่ cam สามจะกลายเป็น cam สองทันที ประมาณนี้ นี่ cam สองที ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องวางแล้วมันเพิ่ม cam มาเรื่อยๆ ในส่วนของปฏิทินก็จะคล้ายๆกับนาฬิกาแต่จะเป็นการบอกเวลาแทน เป็นวันที่ นี่ก็เป็นวันที่สี่ อันนี้ก็จะมีบั๊กหน่อยนิดนึง ต่อไปจะเป็นตัวของมือถือ ตัวนี้จะใช้คู่กับตัวของ teleport ตัวนี้ ซึ่งจะมีคำว่า port หนึ่งเหมือนกันนี่ ก็เป็นการวาร์ปไปตรงนี้ วาร์ปประมาณนี้ คลิกขวาเพื่อวาร์ปแล้วก็เหมือนกับตัวของ cam เลยก็คือเราสามารถเปลี่ยน port ได้ด้วย สมมติเราจะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค หลังจากนั้นเราก็ port ไปที่ cam หนึ่งนี่ teleport มา ไม่ใช่ cam สิ port แล้วก็ทำการกด Q เหมือนเดิมหรือว่าทิ้งเพื่อเปลี่ยน port นี่ port สองกด Q ทีนึงเพื่อเปลี่ยน port เป็น port สามนี่ แล้วก็เหมือนกันเมื่อเราทุบมันก็จะทำการ reset port แล้วก็ทำให้ port เท่ากับเท่าที่มีอยู่เหมือนเดิม และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูในคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วสนใจก็สามารถกดที่ ไอ ด้านบนได้เพื่อกลับไปดูที่วิดีโอเก่าก่อนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใน datapack หน้า บ๊ายบาย